สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะรบกวนอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ถ้าเห็นโฆษณาขึ้นนะครับรบกวนอย่ากดข้ามเลยนะครับปล่อยมันไปให้มันจบๆไปนะฮะยังไงสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะครับอย่าไปกดข้ามมันนะครับรบกวนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยละกันนะครับเป็นข่าวการซื้อขายผู้รักษาประตูครับ ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ยเคยมีข่าวกับทางแมนยูด้วยนะ เขามีชื่อว่านะครับ ยุสตินไบโลนะครับ ข่าวนี้มันมาจากสื่อของทางประเทศฮอลแลนด์นะครับเขาออกมากระพือข่าวเลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้เล็งคว้าตัวนายทวารของทางเฟเยนูร์ด รอตเทอร์ดัมนะครับ มาร่วมทีมนะครับก็ คนนี้เขาชื่อว่าย้ำอีกทีนะยุสตินไบโลนะครับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าพวกเขาเนี่ยกำลังให้ความสนใจและต้องการคว้าตัวยุสตินไบโลผู้รักษาประตูจอมหนึกของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ไบโลได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาสักพักใหญ่แล้วโดยแมวมองได้ติดตามเขามาตลอดในฤดูกาลนี้และการมาของอาร์เน่สล็อตในการเข้ารับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของทางสโมสรลิเวอร์พูลนั่นก็อาจทำให้การคว้าตัวผู้รักษาประตูทีมชาติฮอลแลนด์วัย26 ปีรายนี้มีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วย นะฮะก็เป็นลูกทีมเก่าเนาะของอาร์เน่สล็อตด้วยนะครับแล้วก็ ไบโลนะครับอายุก็ปาเข้าไป26แล้วนะครับถ้ามา เขาก็ต้องยอมรับในหนึ่งเรื่องนะครับก็คือการเป็นมือ2นะครับ เพราะว่าอลิสันเบเกอร์เขาเล่นได้ดีอยู่แล้วและผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะครับในการจะแย่งตำแหน่งอันเนี้ย ไบโลจะ ไหวหรือเปล่านะครับจะยอมรับในเงื่อนไขนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่า ตัวเขาเองนะฮะก็เป็นมือหนึ่ง ในทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นมือหนึ่งของทาง เฟเยนูร์ดด้วยนะครับแต่ว่าการมาลิเวอร์พูลมันก็โอเคละเป็นการปูทางนะครับที่เขาได้มาเล่นกับ ทีมใหญ่ๆถูกป่ะได้มาเล่นกับลีกใหญ่นะครับอย่างพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะแต่ก็ อาร์เน่สล็อตเองนะครับก็อาจจะเห็นคุณภาพของเขาอยู่ประมาณหนึ่งแล้วล่ะนะยังไงมันก็ต้องเห็นเนาะมันเป็นลูกทีมเก่าอะนะมันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเจ้านาย นะก็เป็นลูกน้องเก่านะอาจจะดึงเข้ามาร่วมทีมก็เป็นได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังติดอยู่ที่ว่าเรามีทั้งอาเดียน มีทั้งคาวิวินเคเลเฮอร์อยู่นะครับก็ยังไงก็ต้องรอดูเนาะว่าจะระบายผู้รักษาประตูออกไปในแบบไหนนะครับเพราะว่าอาเดียนเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับผมที่ถ้าใครได้เห็นในวันที่อำลาคล็อปเนี่ยมีการอำลาทั้งเตียโก้คันดาร่าแล้วก็เจอมาติบด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีการอำลาอาเดียนเนี่ยไปยืนปรบมือ นะครับตั้งแถวปรบมือ กับเหล่าบรรดานักเตะด้วยนะครับอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอาเดียน จะอยู่ต่อหรือจะไปหรือยังไงนะครับก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ถ้าว่า มันมีข่าวนี้ขึ้นมาครับมันเลยถูกเชื่อมโยง นะครับ เป็นข่าวจากฟุตบอลอินไซต์นะครับเขาบอกว่าตามรายงานระบุออกมานะครับว่า คาวิวินเคเลเฮอร์นะผู้รักษาประตูมือ2ของทางสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการตัดสินใจแล้วนะครับว่าตัวเขาเนี่ย ต้องการที่จะออกจากสโมสรและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกับเอเย่นส่วนตัวของเขาเพื่อทำการวางแผนที่จะผลักดันให้ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย สโมสรลิเวอร์พูลจะไม่รั้งนักเตะที่ไม่ต้องการอยู่กับพวกเขาอีกต่อไปและได้ทำการตั้งราคาค่าตัวของทางคาวิวินเคเลเฮอร์เอาไว้อยู่ที่ราวๆ 20-22 ล้านปอนด์เนื่องจากสัญญาของคาวิวินเคเลเฮอร์เนี่ยจะหมดลงในปี 2026 ด้วยนะฮะก็ อายุน้อยเสียดายเอาพูดตรงๆเลยนะอายุน้อยเสียดาย ด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ เขาทำผลงานไว้ค่อนข้างที่จะดีเนาะแต่ก็ต้องอย่างที่บอกเคยพูดไปนะครับว่าก็ต้องเข้าใจน้องมันด้วยนะฮะเพราะว่าน้องมันเองก็ ต้องไปหา ตำแหน่งที่มันมั่นคงอ่ะ ก็ต้องไปอยู่แล้วเป็นมือหนึ่งอ่ะนะครับเพราะว่าเขาจะได้โชว์ในเรื่องศักยภาพของตัวเองนะครับจะมาอยู่เป็นมือสองของอาริสันต่อไปมันก็คงไม่ได้อ่ะ น้องมันก็ เขาเรียกว่าเกิดผิดปีไปหน่อย ถ้า <laughs> อายุน้อยกว่านี้สัก10สัก5ปี6ปีอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะยังเป็นอนาคตของลิเวอร์พูลได้นะเขาอาจจะเป็นมือหนึ่งได้แต่ว่าตอนนี้มันรอไม่ได้จริงๆนะครับกับอายุของเคเลเฮอร์และอย่างก็เมื่อกี้ก็มีข่าวกับทางไบโลแล้วก็มีส่วนนะที่ถ้าเคเลเฮอร์ออกไปเราอาจจะไป ซื้อไบโลมาหรือนะครับก็อาจจะดึงนะครับอย่างปิตาลูก้ามาหรือว่า วิ เตสลาฟยาลอสนะครับเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าถ้าเคเลเฮอร์ออกเนี่ย ทางสโมสรและก็อาร์เน่สล็อตจะทำยังไงต่อไปนะครับเพราะว่า มันก็เหลืออาเดียนคนเดียวถูกไหม จะไปเอาไบโลหรือเปล่าหรือจะไปดึง ผู้รักษาประตูเยาวชนขึ้นมาปลุกปั้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมารอดูเนาะนะครับแต่ก็ถ้าเขาย้ายจริงๆนะสำหรับเคเลเฮอร์ก็ต้องอวยพรให้น้องมันโชคดีนะครับ คือให้น้องมันไปประสบความสำเร็จกับ อาชีพ นะให้ไปเป็น มือหนึ่งตลอดไปแล้วกันก็ไม่แน่ เป๊ปลินเดอร์จะดึงไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะไปอยู่สโมสรที่อยู่ในอังกฤษนี่แหละนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสโมสรใหญ่ไปอยู่แบบทีมพวกกลางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าโชว์ฟอร์มดีๆก็ไม่แน่นะสักวันหนึ่งลิเวอร์พูลอาจจะซื้อกลับมาก็ได้นะครับถ้าเขาเลือกที่จะย้ายออกไปก่อนหน้านี้นะครับ เอาไปเลยครับแบบรวดเร็วนะครับ ไปกันที่ข่าวของอาร์เน่สล็อตกันต่อนะครับก็ เป็นทาง iSport นะครับ สื่ออย่าง iSport เขาออกมาบอกนะครับว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากสโมสรอย่างเต็มที่ในเรื่องการซื้อขายตัวผู้เล่นที่นำโดยริชาร์ดฮิลส์นะครับที่ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ คนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยนะครับทีมลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและยิ่งใหญ่อีกครั้งในตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้และเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลก็คือการปรับปรุงแนวรับให้แข็งแกร่งและเสริมความเฉียบคมให้แก่แนวรุกด้วย สโมสรลิเวอร์พูลนะครับรู้ดีว่าคู่แข่งของพวกเขาในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบางทีมนั้นมีความสามารถในการใช้จ่ายมากกว่าพวกเขา แต่ลิเวอร์พูลก็เชื่อมั่นในชื่อเสียงของอาร์เน่สล็อตนะครับในการพัฒนาและปรับปรุง ผู้เล่นให้ได้รับการสนับสนุนจากทั้งข้อมูลและหลักฐานด้วยตาเปล่าเขาสามารถใช้จ่ายเม็ดเงินได้แบบสุดคุ้มมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวนี่ครับคนนี้เนี่ยคนที่มาเขียนข่าวนี้ก็เขาชื่อว่ามาร์คดักลาสนะครับจากสื่ออย่าง iSport นะก็ถ้ามีการสนับสนุนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้า ริชาร์ดฮิลมองว่าอ่ะมันต้องเสริมต้องเติมนะครับแล้วก็สนับสนุนในการซื้อตัวผู้เล่นก็ถือว่า มันพัฒนาไปในแนวทางที่ดีนะครับและนอกจากนี้นะครับก็เป็นเพจของ Arne Slot Fan Club นะเขาออกมา ทำออกมาเขาเรียกว่าอะไรเผยแพร่คลิปนะครับที่ Arne Slot เนี่ยนะครับ อาร์เน่สล็อตเนี่ย กับความปรารถนาที่อยากจะเป็นเหมือนเยอร์เกนคล็อปในวันที่ต้องเดินออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปนี่เดี๋ยวเรามาลองฟังคำสัมภาษณ์ของอาร์เน่สล็อตกันนะครับเขาบอกว่าผมเห็นมันแล้วพิธีอำลาเยอร์เกนคล็อปเนี่ยและผมเองก็หวังว่าผมจะออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปในแบบเดียวกันกับที่เขาจากไปตอนนี้หรือมันจะคล้ายๆกับที่ผมออกจากที่สโมสรเฟเยนูร์ดและแน่นอนว่านั่นจำเป็น ที่จะต้องมีสิ่งต่างๆมากมายที่น่าเหลือเชื่อเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมาย แบบนั้นได้และผมจะพยายามทำมันอย่างสุดความสามารถ เป็นเกียรติสำหรับผมที่ได้ย้ายมาจากอาแซกอักมาซึ่งเป็นสโมสรที่ดีมากไปยังเฟเยนูร์ดและตอนนี้ก็ไปที่สโมสรลิเวอร์พูลและ ไปที่สโมสรลิเวอร์พูลแล้วและใช่นั่นมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อย่างมากสำหรับการเดินทางของผม และยิ่งไปกว่านั้นเพราะผมกำลังคิดว่าเรากำลังมีกลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ที่ผมกำลังจะได้ร่วมงานด้วยในเร็วๆนี้นะครับก็ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะเขาเอาตรงๆก็คือเขาไม่ได้แบบต้องการที่จะแบบให้แฟนบอลเนี่ย มาอำลาเขาแบบคล็อปแต่เขาหมายถึงว่าถ้าเขาทำผลงานได้ดี ตัวเขาเนี่ยจะได้พิธีอำลาแบบคล็อปที่คล็อปได้นี่แหละก็คืออะไรครับก็คือแฟนบอลจะรัก นะฮะและแฟนบอลจะเชิดชูนะครับจะหนุนหลังตลอดนะก็เดี๋ยวมารอดูนะครับกับการพิสูจน์ตัวเองนะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกของผู้จัดการทีมที่ มีชื่อว่าอาร์เน่สล็อตนะครับจะดีไม่ดีอันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับเราต้องมารอดูกันนะครับเอาไป ต่อกันเลยนะครับก็ยังไม่หลุดจากอาร์เน่สล็อตนะครับอันนี้มันคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าบางคนนะครับบางคนหรือบางท่านเนี่ยอาจจะยังแบบเอ้ยทำไมลิเวอร์พูลถึงดึงอาร์เน่สล็อตมาเฮ้ยอาร์เน่สล็อตมันเก่งยังไงวะทำไมไปดึงมาโค้ชไม่มีชื่อเลยเราไม่รู้จักไม่มีใครรู้จักเอาจริงๆนะครับเมื่อก่อนเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่มีใครรู้จักหรอกถ้าแกไม่คุมดอร์ทมุนด์ได้แชมป์ บุนเดสลีกาก็ไม่มีใครรู้จักแกเหมือนกันเพราะแกก็มาจากไมนซ์นะครับซึ่งอยากให้ทุกคนลองฟัง ข่าวนี้ดูแล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับมีการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับอาร์เน่สล็อตว่าทำไมนะครับลิเวอร์พูลถึงดึงมานะครับในเนื้อข่าวเขาบอกมาว่านะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการระบบการเล่นของอาร์เน่สล็อตนะครับ เฮดโค้ชคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลนะครับเขาบอกมาอย่างนี้ครับว่าสล็อตเนี่ยชื่นชอบที่จะเล่นในระบบ 4-3-3 และ 4-2-3-1 ด้วยรูปแบบการโจมตีแบบ 3-2-4-1 3-2-4-1 ก็เหมือนที่คล็อปทำนะครับโดยใช้ double pivot นะครับก็คือมิดฟิลด์คู่นั่นแหละนะครับในตำแหน่งกองกลางเหมือนกับที่เจอร์เก้นคล็อปใช้มันในทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่ผ่านมานะ สล็อตชอบให้ทีมของเขาเล่นแนวรุกที่ดุดันโดยมีผู้เล่น4คนมีส่วนร่วม กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเขาขอให้ทีมของเขาเนี่ยสร้างสี่เหลี่ยมในพื้นที่เฉพาะของสนามและการเคลื่อนไหวออกมาในลักษณะนี้ส่วนใหญ่ใช้การส่งบอลสั้นและโจมตีพื้นที่แคบ ตัวรุกของทีมนั้นจะต้องมีความดุดันมากจนจบเกมได้ พวกเขาบุกเข้าไปในพื้นที่และให้ทางเลือกมากมายแก่กองกลางในการทำงานด้วยความเร็ว กองหน้าตัวกลางช่วยได้เพียงเล็กน้อยในรูปแบบโจมตีนี้ บทบาทของเขาก็คือสร้างพื้นที่ในจังหวะสุดท้าย จบสกอร์หรือช่วยส่งบอลเข้าประตู หลายคนอาจจะมองว่ากองกลางนั้นสำคัญอย่างมากต่อระบบนี้ แต่ฟูลแบ็กทั้งสองข้าง ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดุดันสุดๆ เช่นเดียวกัน ในส่วนเรื่องการป้องกันหรือเกมรับนะครับ ต้องใช้แรงกดดันหลังจากเสียบอลโดยการใช้ แทรกตัวเข้าไปในแผงกองหลังหมายถึงก็คือการ press นั่นแหละนะครับ และทำให้ผู้โจมตีทั้งสองฝั่งนะครับ และทำให้ผู้โจมตีฝั่งตรงข้ามอยู่ภายใต้ความกดดันให้มากที่สุด เช่นเดียวกันกับฟูลแบ็กที่กองหลังต้องมีความดุดันเสมอ เมื่อคุณไม่สามารถแย่งบอลได้หรือไม่ได้อยู่ในการครอบครองบอลทีมของเขาจะลดลายลงเพื่อป้องกันรูปแบบ ในระบบ 4-1-4-1 หรือ 4-4-2 ซึ่งแตกต่างกันไปตามคู่ต่อสู้ และช่วงเวลาของการแข่งขัน ต้องทำให้ ต้องดวลกับตัวต่อตัวบ่อยมากที่สุด ก่อนหน้านี้สล็อตปฏิเสธการเข้าคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก่อนเริ่มฤดูกาล 2023-2024 ไปนะฮะเขาเป็นแฟนตัวยงของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยคล้ายกับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าเจอร์เกนคล็อปที่เคยทำเอาไว้ที่ลิเวอร์พูลจุดเด่นของสล็อตก็คือเขามักที่จะชอบใช้และให้โอกาสแก่ผู้เล่นดาวรุ่งจำนวนมากและมักจะพัฒนานักเตะของเขาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาช่วยให้นักเตะแต่ละคนยกระดับของตัวเองได้ดีขึ้นเสมอนี่ครับก็คือทางริชาร์ดโจลี่นะคนนี้เขามาจาก The Independent นะครับ เขาออกมาเขียนนะครับว่าแนวทางการทำทีมของสล็อตเนี่ยแบบไหนซึ่งถ้าอ่านรวมๆแล้วโอเคแหละผมอาจจะอ่านตะกุกตะกักนะครับบางทีอาจจะงงๆเอาง่ายๆผมสรุปโดยรวมเลยแล้วกันก็คือแผนการเล่นเนี่ย 4-3-3 นั่นแหละนะครับแล้วบางทีเนี่ยพอขึ้นโจมตีเนี่ยนะครับก็จะทิ้งเซนเตอร์ไว้3ตัวเหมือนที่คล็อปทำแหละนะครับกลางรับ2นะครับก็เหมือนเอาเทรนต์เนี่ยมายืน invert fullback ถูกไหมนะครับมีกลางรับ2เสร็จปุ๊บเนี่ย แนวรุกเนี่ยนะครับ แนวรุกเนี่ยขึ้นไป4และหน้าเป้าเนี่ย1จะเล่นคล้ายๆคล็อปเด๊ะๆเลยนะครับแต่บอล cross จากด้านข้างเนี่ยอาจจะน้อยลงเพราะว่า เขาชอบเล่น invert fullback นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าเขาจะใช้ใครเล่น invert ซึ่งแน่นอนครับ เขาเห็นเทรนต์เล่นได้ยังไงเขาก็ต้องใช้เทรนต์ถูกไหมแล้วก็โรเบอร์สันเนี่ยคอยเติมหรือว่าคอยเป็นเซนเตอร์ตัวที่3นะครับเป็นเซนเตอร์ตัวที่3ที่คอยช่วยฟานไดหรือคอนซ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วในเกมรับเนี่ยก็อาจจะลงมาตั้งลายให้เหลือ 4-1-4-1 นะครับก็คือเอาเกมรับให้มันเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เวลา <coughs> เสียบอลนะครับก็จะมีการ press แต่อาจจะไม่ดุดันเท่าที่คล็อปทำนะครับเพราะว่าผมว่า ผมว่าเขาน่าจะรู้ในเรื่องบทเรียนพวกนี้แหละเวลา press สูง press หนักนะอาการบาดเจ็บของนักเตะมันจะมีมาง่ายนะครับเขาอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ก็วิ่ง press นั่นแหละนะครับแต่ไม่ได้แบบ press แบบบ้าพลังแล้วก็ปีนี้ต้องบอกว่าเวลาเรา press เนี่ยนะครับปีที่คล็อปทำเนี่ยเวลาเรา press อ่ะเราเหมือนเรายัง press ไม่ตรงตามที่คล็อปต้องการถ้าสังเกตกันดีๆนะครับเวลา press ทีไรเนี่ยเขาเคาะบอลออกมาได้แล้วก็จะหลุดตลอดเวลานะครับซึ่งอาร์เน่ สล็อตเนี่ยก็ต้องมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าจะ press ก็ press ทั้งทีมไม่ใช่ press แค่คนคนเดียวถ้า press คนคนเดียวเนี่ยตำแหน่งมันเสียตำแหน่งมันหลุดแล้วมันจะกลายเป็นว่าเสียประตูง่ายกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะว่าฝีมือของอาร์เน่ สล็อตเนี่ยจะตอบโจทย์ได้ขนาดไหนนะครับแล้วเราจะได้เห็นฝีมือเขาแน่นอนนะครับวันที่1มิถุนายนนี้เขาจะเริ่มเข้ามาทำงานแล้วนะครับ ก็รอต้อนรับเขาหน่อยละกันนะครับอ้าวโอเคโหข่าวอาร์เน่ สล็อตเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวของ ทางดาร์วินนูนเยสกันบ้างนะครับที่เคยมีแฟน ทีมทีมหนึ่งแล้วกันนะ ออกมาล้อเลียนเขานะครับว่าเขาเนี่ยคือ new แอนดี้แคโรนะครับ เขาเนี่ย ดาร์วินนูนเยสก็ออกมา พูดถึงนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่เคยมีคนล้อเลียนไว้นะครับเขาพูดไว้แบบนี้ครับว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเริ่มเล่นฟุตบอลและจนกว่าคุณจะเลิกเล่น ก็มักจะมีคนที่วิจารณ์คุณอยู่เสมอมันน่าจะเกิดขึ้นในเกมที่พบกับ Nottingham Forest ซึ่งแฟนบอลของพวกเขาร้องเพลงล้อเลียนผมให้ผมฟังแต่คุณรู้อะไรไหมผมไม่เข้าใจอะไรที่พวกเขาร้องมันออกมาเลย ขอบคุณพระเจ้าที่ผมไม่รู้ว่าพวกเขาล้อเรื่องอะไรแต่สุดท้ายแล้วในเกมนี้ลงเอยด้วยการที่ผมทำประตูใส่ทีมพวกเขาจากนั้นเยนคล็อปก็เดินเข้าไปในห้องแต่งตัว แล้วก็บอกว่านี่มันโคตรแย่เลยแต่ก็ช่างแม่มัน นายทำได้ดีแล้ว ผมไม่ได้มองสิ่งใดเลยแม้แต่สิ่งที่ดี ถ้าผมทำได้ไม่ดีในเกมนั้นผมมักที่จะพึ่งพากำลังใจจากครอบครัวของผมเสมอสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมที่ก็ปล่อยให้มันจบลงไป พร้อมกับเกมนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันจบแล้วและหน้าที่ของผมคือต้องปรับปรุงให้มันให้ดีขึ้นก็เท่านั้นก่อนหน้านี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมดูคำวิจารณ์บ่อยมากและมันก็ส่งผลกระทบต่อผมมากด้วยใครก็ตามที่บอกว่าความคิดเห็นเชิงลบเหล่านั้นไม่ส่งผลกระทบต่อพวกเขาถือเป็นเรื่องโกหก ความคิดเห็นที่มุ่งตรงถึงคุณจะส่งผลต่อคุณเสมอแต่ตอนนี้เนี่ยผมสามารถรับมือกับมันได้แล้วผมสามารถที่จะเมินเฉยต่อพวกเขาเพราะพวกเขาไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลยนี่เป็นไงครับก็การมาล้อว่านิวแคลงแคโรอะไรก็ยิงใส่ไปเลย เป็นไงล่ะนะแต่เดี๋ยวเขาให้ท้ายด้วยบอกว่าก็ช่างแม่งมันไปจะมาล้ออะไรเลอะเทอะนะฮะแล้วก็เขาก็พูดถึงตอนที่ เขาเนี่ยนะครับเหมือนจะปิด IG ไปสักพักหนึ่งจำได้ป่ะแล้วลบรูปเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลออกนะฮะช่วงนั้นก็อาจจะเป็นงอนๆแหละนะก็ไปโดนโอ้โหโดนคนวิจารณ์โดนคนด่าขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาก็รับมือมันได้ละก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับอยู่ในวงการฟุตบอลนะครับเป็น นักเตะที่เรียกว่า แฟนบอลตั้งความหวังไว้เยอะสำหรับดาร์วินนูนเยสก็ต้องรับสภาพหน่อยนะครับกับฟอร์มที่มันแบบไม่โสภาเท่าไหร่นะครับเวลาแฟนบอลเขาต้องการประตูอย่างเงี้ย นูนเยสหลุดไปแล้วทำไม่ได้นะแล้วมันบ่อยไงแฟนบอลก็เอื่อมนะครับเขาก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับปีหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่านายใหม่ของเราเนี่ยนะจะ ปลุกปั้นหรือว่าจะปลุก ชีพ ดาร์วินนูนเยสได้ดีขนาดไหนนะฮะจะทำให้ดาร์วินนูนเยสกลับมาอยู่ในช่วง top form ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับเอามากันที่ข่าวสุดท้ายเลยแล้วกันนะฮะ ก็ล่าสุดนะครับ บอล นะครับแบบถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะ เขาออกมาตั้ง rate ราคาแล้วนะครับ ทีมเต็งแชมป์ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เขาบอกเลยนะครับว่าทีมเต็งแชมป์ในพรีเมียร์ลีกปี 2024 ถึง 2025 เนี่ย เต็ง1เขายังให้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะส่วนเต็ง2นะครับคืออาร์เซนอลเต็ง3ฟังกันดีๆนะครับลิเวอร์พูลนะ ถึงจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับบอลในประเทศอังกฤษเขายังให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง3นะครับในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนเต็ง4เนี่ยเป็นเชลซีแล้วก็เต็ง5เป็นแมนยูนะครับ ทีมที่เต็งตกชั้นอันดับ1ก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็รองลงมาก็เอเวอร์ตันแล้วก็อิปสวิชทาวน์นะครับที่เต็งตกชั้นโอ้โหก็ถือว่า บอลอังกฤษเขายังให้ความเชื่อมั่นนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยังอยู่ในเอาง่ายๆก็คือบนพื้นที่ top four ต่อนะครับก็โอเคเลยนะ ถ้าเขายังแบบให้ความเชื่อมั่นว่านักเตะลิเวอร์พูลเราจะยังทำผลงานได้ดีแล้วก็อาร์เน่สล็อตเนี่ยจะสามารถทำผลงาน ให้กับลิเวอร์พูลได้ดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ชื่นใจหน่อยนะเพราะว่า แหล่งพนันถูกกฎหมายเขายังแบบยังมองว่าลิเวอร์พูลยังมีดีพอนะที่จะได้ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้าแล้วก็มองว่าอาร์เน่สล็อตเนี่ยก็คงจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยดีพอที่จะลุ้นแชมป์เหมือนกันเดี๋ยวก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับโอเคสำหรับข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืม พิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับขออภัยด้วยนะครับกับการตะกุกตะกักนะพอดีแสงมันแยงตาแล้วมองไอ้นี่ไม่ค่อยถนัดขออภัยด้วยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ ชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับฝากไปกดกันเยอะๆ คลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากมาติดตามนะครับกับช่องพอดวอล์กอโลนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ